สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องตะวันนะครับ ซึ่งช่องตะวันแอดเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ มาจากช่องปัณณทัต7824 ก็ฝาก FC ทุกท่านได้รับชมในช่องของตะวันนะครับ ส่วนในช่อง 19 พารวยโอเค แอดอาจจะไม่ทำแล้วนะครับ ก็ฝาก FC มาดูช่องตะวันกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับ เป็น EP ที่ 1 ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 67 นะครับ สำหรับวันนี้สลากก็จะออกตรงกับวันจันทร์นะครับ สำหรับหน้าแรกนะครับ ก็เป็นการเจาะเลขดับ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ 11 ชุดด้วยกันของแอดอภิโชค งวดที่ผ่านมาดับผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติเกือบ 1 ปีนะครับ ดับหลุดไป 1 งวด ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างนะครับ เป็นเลขลงทางไม่น่ามาล่างของแอดนาคิโณ สถิติที่แอดนำมาให้ดูเพียง 2 งวดนะครับ ถ้าดูใน 2 งวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง 2 งวด จริงๆแล้วในงวดล่าสุดให้ 0 ดับล่าง สลากออก 61 สามารถดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดนาคิโณ ให้ 5 ดับล่างทุกหลักนะครับ มารับชมกันต่อนะครับ ซึ่งสไลด์ต่อไปก็เป็นดับชุด 2 ตัวล่าง จะให้มาทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันของแอดนาคิโณ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาสามารถดับ 2 ตัวล่างผ่านได้ทั้ง 10 ชุด แต่ถ้าดูตามใบดับ 2 ตัวล่างผ่านมาแล้ว 9 งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดนาคิโณให้ดับชุด 2 ตัวล่าง 10 ชุด ก็มีเลขดับ 03 12 21 30 49 58 67 76 85 94 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยนะครับเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นของแอดอินทร์เทวนคร ในงวดที่ผ่านมาให้1กับ3ดับที่หลักร้อยบน สลักออก843สามารถดับหลักร้อยบนผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติ สามารถดับหลักร้อยบนผ่านไปแล้ว4งวด แต่ก็หลุดไป3งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดอินทร์เทวนคร ให้0กับ6ดับร้อยบน ต่อไปก็มารับชมกันต่อนะครับเป็นเลขดับบนทุกหลัก หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของแอดอินทร์เทวนคร ถ้าดูตามใบนะครับในงวดที่ผ่านมา ให้6ดับบนสามารถดับผ่านได้ทุกหลักนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับผ่านมาแล้วทั้งหมด5งวดติดด้วยกัน วันนี้แอดอินทร์เทวนคร ให้2ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วก็มาดูเลขดับล่างทุกหลัก ของแอดอินทร์เทวนคร ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้4ดับล่างก็สามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูตามสถิติประมาณ1ปีนะครับ ดับล่างหลุดไป2งวดด้วยกัน สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับนานๆจะหลุดครั้ง แต่งวดนี้แอดอินทร์เทวนครให้8นะครับดับล่างทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับล่างของแอดอินทร์เทวนครกันแล้ว ก็มาดูเลขดับบนทุกหลักนะครับ ของ อาจารย์เวียงพิง ถ้าเราดูใน2งวดที่ผ่านมาสามารถดับบนผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ ในงวดล่าสุดให้6ดับบนก็สามารถดับผ่านได้นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิง ให้1ดับบนทุกหลักนะครับ110หน่วยบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วก็มาดูเลขดับล่างทุกหลักหลัก10และหลักหน่วยล่าง ของอาจารย์เวียงพิง ใน2งวดที่ผ่านมา ดับล่างผ่านได้ทั้ง2งวด2งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้9ดับล่าง หวยออก61ก็สามารถดับล่างผ่าน สำหรับคนนี้อาจารย์เวียงพิง ให้8ดับล่างเท่านั้นนะครับให้8ดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นเลขดับของแอดเก้ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมาสามารถดับบนผ่านได้ทั้ง2งวด แต่ถ้าดูในงวดล่าสุดนะ ให้6ดับบนสามารถดับบนผ่านนะครับได้ทุกหลัก สำหรับงวดนี้แอดเก้ให้4ดับบนทุกหลักนะครับให้4ดับบนเท่านั้น4ไม่ควรมาบน ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักของแอดเก้นะครับ แอดนำสถิติมาให้ดูเพียง2งวด แต่ถ้าเราดูใน2งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง2งวดนะครับ งวดล่าสุดให้0ดับล่างสามารถดับผ่าน แต่สำหรับงวดนี้แอดเก้ให้มาแล้วนะครับ ให้4ดับล่างเท่านั้น4ไม่ควรมาล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นเลขดับล่างของแอดเก้ ซึ่งในงวดที่ผ่านมา แอดเก้ให้ 7 ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูตามสถิติในใบที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป 8 งวดนะครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดเก้ให้ 0 ดับล่างเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ เลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ไม่น่ามาบนของแอดฟรีดอม ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้ 5 ดับบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูตามสถิติทั้งปี ดับบนหลุดไป 2 งวดด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้แอดฟรีดอมให้ 4 นะครับ ดับบนทุกหลัก 4 ไม่ควรมาบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วก็มาดูเลขดับล่างทุกหลักของแอดฟรีดอม เป็นสถิติของปีนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ 0 ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับล่างหลุดไปแล้ว 2 งวดด้วยกันนะครับ สำหรับคนนี้แอดฟรีดอมให้ 3 นะครับ ดับล่างเท่านั้น 3 ไม่ควรมาล่างนะครับ อย่ามาล่างนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลัก เป็นเลขดาวคัดดิจิตนะครับ ของแอด RJ Raju อิสลาม ซึ่งชุดนี้ที่แอดเคยลงให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ แต่ว่าแอดนำสถิติไม่ดูเพียง 3 งวด งวดล่าสุดให้ 3 ดับล่าง ดับผ่าน สามารถดับล่างผ่านมาแล้ว 3 งวดติดนะครับ สำหรับคนนี้แอด RJ Raju อิสลามให้ 6 ดับล่างเท่านั้นนะครับ ฝากไลค์แชร์ติดตามให้ด้วยนะครับ FC ทุกท่านขอลาไปก่อนสวัสดีครับ